นี่ฮะ ไฟดับนะฮะอ้าปากค้าง เรายังมีไฟใช้ นี่ ต่อนี่มา ไปดูว่าต้นทางเรามาจากไหน นี่ดับจนถึง5 โมงเย็นนะฮะ เรามาดูลื่นรัด นี่คือสิ่งที่ผมรู้สึกว่า ผมคุ้มค่าที่สุดตั้งแต่ซื้อรถคันนี้มา <laughs> นี่ไฟดับประมาณถึง5 โมงเย็นนะ นี่ครับ เสียบจากตรงนี้มา แล้วก็มาต่อปลั๊ก
Wow.
แล้วน้องๆก็สามารถที่จะตัดต่องานได้อีกยาว งานส่งยังงานส่งยัง
เนี่ยเดี๋ยวส่งแล้วเนี่ยเดี๋ยวส่งแล้ว
นี่ฮะ เดี๋ยวงานจะต้อง on air นะฮะ อันนี้ต่อมาใช้เครื่องเดียวนะ นี่ฮะ เอาทำงานเร็วทำงานเร็วทำงานต่อ
นี่ใช้ได้จริงไม่ได้ปลอมไม่ได้โม้
เออ
นี่
เห็นไหมฮะ
นี่
เน่เน่
นี่เอ้ยเอามีเน็ตป่ะเอ้ยเอามีเน็ตป่ะมีเน็ตป่ะ
เออ ไม่มีเน็ต เอ้าก็ไปเอาปลั๊กเน็ตมาเสียบดิ
เออ
4G ไงครับก่อน
เออไปต่อปลั๊กเน็ตเอาก็ได้ เออ ของดีนะเธอ